สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนิมีสื่อนะคะ ต่อยอดจากการทำลูกเต๋าใน อี พี ที่แล้วนะคะ ก็คือเราลูกเต๋ามาประกอบร่างเป็น Magic Box นะคะ เด็กๆสามารถพลิกเล่นได้อย่างเงี้ยค่ะ หมุนได้แปลงร่างได้สนุกสนานมากเลย แล้วก็ได้คำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เป็นกิจกรรมที่ตื่นตาตื่นใจมากๆเลย มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ Magic Box นะคะ ขั้นแรกเนาะ เราเรียกว่าการนำลูกเต๋าทั้งแปดลูกมาเรียงกันใช่ไหมคะ ติดกาวตำแหน่งอันนี้เป็นตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ข้างล่างนี้อันที่สองนะ ติดกาวไปเลยค่ะ ติดกาวตำแหน่งที่สองนะคะ ก็คือจุดนี้ค่ะ ครูนิไม่แนะนำให้ติดนะคะ ชั้นบนจากชั้นล่างนะคะ เวลาเราพลิกลูกเต๋าเราจะพลิกไม่ได้นะคะ อ่า ติดชิ้นที่สองหลังจากนั้นมาดูตำแหน่งที่สามกันค่ะ
มาอย่างนี้นะคะ
โอเค มุมซ้ายค่ะ ติดลงไปเลยนะคะ ตำแหน่งที่สี่ มุมขวาค่ะ ติดลงไปเลยต่อไปตำแหน่งที่ห้านะคะ เอานอนลงมาอย่างนี้ นอนลงมา แล้วก็ติดแนวขวางนะคะ สุดเลยค่ะ ทั้งสองตำแหน่งเนาะ ตำแหน่งที่ห้า เทปกาวยาวไปนิดนึง ตำแหน่งที่หกมุมขวาตรงนี้ค่ะโอเค ต่อไปตำแหน่งที่เจ็ดและแปด พลิกขึ้นมาค่ะ พลิกขึ้นมา ก็จะเป็นขอบซ้ายและขอบขวานะคะ ตำแหน่งที่เจ็ดค่ะ ติดเทปกาวใสลงไปเลยนะคะ ตำแหน่งที่แปดค่ะ ด้านขวาค่ะ
อะไรกับบ้า
ปึ๊บ ติด ทดลองพลิกดูนะคะว่าเราติดมาเป็นยังไงบ้าง โอเคเลยนะคะ หมุนได้ แปลงร่างได้เลยนะคะ เด็กๆชอบค่ะ อะไรที่ได้เล่นมันมือเพลินมือนะคะ เด็กๆชอบมากนะคะ โดยเฉพาะได้คำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะคะทำให้เด็กๆสนุกสนานเพลิดเพลินและไม่เบื่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ